จักรพรรดิง่อก๊ก
สวัสดีครับ เราก็ยังอยู่กันกับเกมบันทึกลับสามก๊กกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็จะเป็นการรีวิวนะครับแม่ทัพแดงรุ้งเจน 5 ของทีมง่อก๊กนะครับที่มีชื่อว่าซุนกวนซ่อนคม
วีรบุรุษใต้หล้ามีแค่เล่าปี่เท่านั้นที่เป็นคู่แข่ง จงคู่ควรกับความสามารถทำให้ดีที่สุดเพื่อปกป้องกังตัง
ก็เป็นแม่ทัพเจน 5 นะครับในตัวที่ 3 แล้วนะครับ ใครที่เล่นสายเผานะครับพลาดไม่ได้เลยนะครับที่จะชมคลิปนี้นะครับ เราก็ไปดูความสามารถนะครับและสกิลของซุนกวนนะครับว่าสกิลนั้นจะเป็นอย่างไรนะครับ สกิลแรกนะครับก็เป็นสกิลตอนกลายร่างนะครับ การใหญ่ 3 รุ่น สุ่มกางเขนนะครับทำ damage ท่าแสงใส่ฝ่ายศัตรูนะครับ 2,202% นะครับและทำให้ฝ่ายศัตรูทั้งหมดนะครับได้รับแผดเผา แต่ละรอบนั้นนะครับจะทำ damage เท่ากับพลังโจมตีของซุนกวนนะครับ 340% จะไม่สามารถต้านทานได้นะครับและจะไม่สามารถลบล้างได้ ระยะเวลา damage นะครับต่อเนื่อง 4 รอบนะครับและทุกครั้งครับที่มีเตาหลอมเฟื่องฟู 1 ชั้นนะครับจะทำการสุ่มเสริมแผดเผานะครับ damage นั้นนะครับจะเท่ากับพลังโจมตีของตนเอง 140% ใส่ฝ่ายศัตรู 4 รายนะครับต่อเนื่อง 2 รอบ และก็จะทำให้ครับเตาหลอมเฟื่องฟูนะครับได้รับการชาร์จ 4 ชั้น และจะทำการกระตุ้นนะครับเปลวอัคคีราชวงศ์ด้วยนะครับเดี๋ยวในรายละเอียดของเตาหลอมเฟื่องฟูกับเปลวอัคคีราชวงศ์นั้นนะครับจะอธิบายในช่วงต่อไปนะครับ และในส่วนสกิลต่อไปนะครับก็จะเป็นสกิลโจมตีทั่วไปนะครับครองดินแดนรุ่งโรจน์จะสุ่มกางเขนนะครับทำ damage ท่าแสงใส่ฝ่ายศัตรูนะครับ 288% นะครับและจะทำการสุ่มเพิ่ม damage เพิ่มขึ้นนะครับและเลี่ยง damage ฝ่ายตนนะครับ4ราย 10% นะครับต่อเนื่อง 2 รอบ และสกิลต่อไปนะครับก็จะเป็นสกิลฆ่าโกรธนะครับจักรพรรดิง่อมากแผนการ
ถ่วงดุลใต้หล้า ถ่วงดุลใต้หล้า ถ่วงดุลใต้หล้า
จะทำการสุ่มกางเขนนะครับทำ damage ธาตุแสงใส่ฝ่ายศัตรูนะครับ 471% และจะใช้เตาหลอมเฟื่องฟูนะครับเพื่อรับชาร์จ 2 ชั้นนะครับและจะทำการกระตุ้นเปลวอัคคีราชวงศ์ในความหมายของเตาหลอมเฟื่องฟูนั้นนะครับก็จะหมายความว่าทุกๆการชาร์จ 1 ชั้นนะครับจะเพิ่ม damage การจุดระเบิดนะครับแผดเผานะครับ 15% และเปลวอัคคีราชวงศ์นั้นนะครับก็หมายความว่าจะสุ่มฝ่ายศัตรูนะครับ2รายได้รับนะครับเตาหลอมเฟื่องฟูสะสม damage ได้สูงสุดนะครับไม่เกินค่า HP สูงสุดของซุนกวน 700% นะครับและจะทำการจุดระเบิดเอฟเฟกต์ประเภทแผดเผานะครับใส่ฝ่ายศัตรู2รายแบบสุ่มด้วยนะครับแต่ละรายนั้นนะครับจะได้สูงสุด1อันนะครับก็คือหมายความว่าคนละ1อันนะครับเตาหลอมเฟื่องฟูนั้นนะครับทุกๆการชาร์จ1ชั้นนะครับจะทำการเพิ่ม damage จุดระเบิดนะครับ 30% และจะทำการจุดระเบิดเอฟเฟกต์ประเภทแผดเผาให้ฝ่ายตนทั้งหมดนะครับแต่ละรายนั้นนะครับจะสูงสุด1อันและจะทำการถ่ายโอน damage ให้กับฝ่ายศัตรูทั้งหมดด้วยนะครับก็หมายถึงว่าฝ่ายเรานะครับจะมีเอฟเฟกต์จุดระเบิดแผดเผานะครับที่ฝ่ายเราทั้งหมดนะครับก็คือคนละอันนะครับแล้วก็จะทำการถ่ายโอน damage ไปให้กับฝ่ายศัตรูอีกทีหนึ่งนะครับและจะทำให้นะครับฝ่ายศัตรูทั้งหมดนะครับได้รับแผดเผาแต่ละรอบนั้นนะครับจะทำ damage เท่ากับพลังโจมตีของซุนกวนนะครับ 80% จะไม่สามารถต้านทานได้นะครับและไม่สามารถลบล้างได้ต่อเนื่อง2รอบนะครับและจะทำการสุ่มเสริมนะครับพิทักษ์ราชวงศ์นะครับให้ฝ่ายตน2รายนะครับก็คือฝ่ายเรานะครับ2รายต่อเนื่อง2รอบในความหมายของพิทักษ์ราชวงศ์นั้นนะครับก็หมายความว่าเตาหลอมเฟื่องฟูนะครับในทุกๆรอบในการชาร์จ1ชั้นนั้นนะครับจะทำการเพิ่มเลี่ยง damage จากสถานะผิดปกตินะครับ 5% และโบนัสพลังโจมตีและพลังป้องกันนะครับก็จะเพิ่มขึ้น 10% นะครับเมื่อได้รับ damage ใดๆก็ตามนะครับเตาหลอมเฟื่องฟูทุกๆการชาร์จ1ชั้นนะครับได้รับ damage ลดลงนะครับ 5% ก็คือทำให้เราได้รับ damage ลดลงนะครับและจะสะสมที่เตาหลอมเฟื่องฟูนะครับก็คือจะเอา damage ที่เราได้รับนะครับไปสะสมให้กับเตาหลอมเฟื่องฟูด้วยนะครับและก็จะทำการสุ่มเพิ่มนะครับพลังโจมตีและพลังป้องกัน 80% นะครับให้กับฝ่ายเรา2รายนะครับหลังจากลงมือ1ครั้งแล้วนะครับก็คือหลังจากออก turn ไปแล้วนะครับพลังโจมตีและป้องกันนี้ก็จะหายไปนะครับ skill ของซุนกวนนี้นะครับจะค่อนข้างงงๆหน่อยนะครับเดี๋ยวผมจะขออธิบายคร่าวๆก่อนนะครับในส่วนของเตาหลอมเฟื่องฟูนั้นนะครับจะมีอยู่3แบบด้วยกันนะครับจะมีเตาหลอมเฟื่องฟูที่เป็นของซุนกวนนะครับและจะมีเตาหลอมเฟื่องฟูที่เป็นของฝ่ายเรา และอีกอันหนึ่งก็จะเป็นเตาหลอมเฟื่องฟูนะครับที่เป็นของฝ่ายศัตรูนะครับก็จะแบ่งเป็น3อย่างนะครับแต่ใช้ชื่อเดียวกันนะครับถ้าเป็นการเสริมเปลวอัคคีราชวงศ์นั้นนะครับจะทำกับฝ่ายศัตรูนะครับก็คือเอาเตาหลอมเฟื่องฟูไปให้กับศัตรูนะครับแต่ถ้าเป็นพิทักษ์ราชวงศ์นะครับก็จะเป็นการเอาเตาหลอมเฟื่องฟูมาให้กับฝ่ายเรานะครับก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวค่อยๆทำความเข้าใจกันไปนะครับ skill ต่อมานะครับก็จะเป็น skill ท่าไม้ตายนะครับแผดเผากังตัง
จักรพรรดิง่อก๊ก จักรพรรดิง่อก๊ก
ในส่วนของ skill ท่าไม้ตายนี้นะครับก็จะเหมือน skill ค่าโกรธเลยนะครับ แต่ก็จะมีส่วนที่เพิ่มเติมเปลี่ยนไปดังนี้นะครับ damage ธาตุแสงนะครับก็จะเพิ่มเป็น 1,049% นะครับและการชาร์จระเบิด1ชั้นนะครับจะเพิ่ม damage จุดระเบิดเป็น 20% นะครับและเตาหลอมเฟื่องฟูนั้นนะครับจะสะสม damage ได้สูงสุดนะครับไม่เกินค่า HP สูงสุดของซุนกวนเป็น 800% นะครับและเตาหลอมเฟื่องฟูนะครับทุกๆการชาร์จ1ชั้นนะครับจะเพิ่ม damage จุดระเบิดนะครับเป็น 40% นะครับและ damage แผดเผานะครับในแต่ละรอบนั้นนะครับจะทำ damage เท่ากับพลังโจมตีของซุนกวนนะครับเพิ่มเป็น 150% นะครับนอกนั้นก็เหมือนเดิมเลยนะครับตรงที่เป็นเลขสีส้มนะครับก็จะเป็นในส่วนที่เพิ่มเติมแก้ไขนะครับ ก็มาถึง skill สุดท้ายนะครับ skill passive สมดุล เมื่อเปิดฉากนะครับจะอัญเชิญเตาหลอมเฟื่องฟูนะครับและจะทำการชาร์จพลังให้เตาหลอม2ชั้นนะครับเตาหลอมเฟื่องฟูนั้นนะครับสามารถชาร์จได้สูงสุดถึง12ชั้นด้วยกันนะครับในส่วนความหมายของเตาหลอมเฟื่องฟูในของซุนกวนนี้นะครับจะหมายความว่าในทุกๆชั้นนะครับในการชาร์จเตาหลอมจะทำการมอบพลังโจมตีนะครับและโบนัสพลังป้องกันให้ซุนกวนนะครับ 15% และเมื่อออก turn นะครับจะสามารถเลี่ยง damage ได้ 2% นะครับและยังสามารถต้านเอฟเฟกต์ประเภทจำกัด damage ได้ 2% ทั้งยังสามารถต้านเอฟเฟกต์ debuff นะครับประเภท status ได้ 2% และลดค่า damage เอฟเฟกต์นะครับสถานะผิดปกติอีก 2% ในส่วนเตาหลอมเฟื่องฟูของซุนกวนนี้นะครับก็จะเพิ่มความสามารถนะครับให้กับซุนกวนคนเดียวเลยนะครับและจะเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับซุนกวนด้วยนะครับและถ้าหากเมื่อซุนกวนตายนะครับเตาหลอมเฟื่องฟูนะครับมีการชาร์จมากกว่า10ชั้นขึ้นไปนะครับก็จะทำการคืนชีพซุนกวนนะครับซุนกวนจะสามารถฟื้นคืนชีพได้นะครับถ้าหากเตาหลอมเฟื่องฟูของซุนกวนนั้นมีการชาร์จมากกว่า10ชั้นนะครับและจะได้รับนะครับไร้ศัตรูนะครับ1รอบพอฟื้นคืนชีพมาแล้วนะครับก็จะได้รับไร้ศัตรูนะครับไร้ศัตรูนั้นนะครับก็จะเป็นสถานะที่เรานะครับจะได้รับการป้องกันนะครับการโจมตีหรือว่า skill ต่างๆจะไม่โดนเรานะครับ และจะทำการแผดเผาใส่ฝ่ายศัตรูทั้งหมดนะครับคิดจากพลังป้องกันของตนเองนะครับ 200% ต่อเนื่อง 2 รอบเอฟเฟกต์นี้นะครับแต่ละรอบนะครับจะเกิดได้สูงสุดแค่ 1 ครั้งนะครับก็หมายถึงว่า 1 รอบต่อ 1 ครั้งนะครับ เมื่อแม่ทัพฝ่ายตนคนใดก็ตามตายนะครับแม่ทัพนั้นจะสะสมค่า damage ของค่า HP สูงสุด 80% นะครับใส่ในเตาหลอมเฟื่องฟูไว้นะครับและจะทำให้เตาหลอมนะครับได้รับการชาร์จพลังเพิ่มขึ้น 2 ชั้นนะครับและจะทำการแผดเผาใส่ฝ่ายศัตรูทั้งหมดนะครับคิดจากพลังโจมตีของตนนะครับ 200% ต่อเนื่อง 2 รอบเมื่อแม่ทัพคนใดของทีมเราตายนะครับก็จะสะสม damage ไว้ในเตาหลอมเฟื่องฟูให้กับซุนกวนนะครับและก็จะเพิ่มการชาร์จให้เตาหลอมของซุนกวนด้วย 2 ชั้นเลยนะครับซุนกวนนั้นนะครับจะสามารถมองข้ามควบคุมนะครับและจะปล่อยท่าไม้ตายได้เพิ่มอีก1ครั้งนะครับท่าไม้ตายนี้นะครับจะไม่ได้รับจำนวนชั้นของเตาหลอมก็คือว่าจะไม่เพิ่มชั้นของเตาหลอมนะครับจะเป็นแค่ท่าไม้ตายเฉยๆนะครับและจะทำให้แม่ทัพฝ่ายศัตรูทั้งหมดนะครับมีโอกาสมึนงงอีกนะครับ 20% ต่อเนื่อง1รอบและยังลด damage ทั้งหมดนะครับที่ฝ่ายตนได้รับ 15% นะครับจะสะสมในเตาหลอมเฟื่องฟูได้ด้วยนะครับก็คือว่าจะสะสมการลด damage ได้ไปเรื่อยๆเลยนะครับในเตาหลอมเฟื่องฟูนะครับและเมื่อซุนกวนออก turn นะครับถูกควบคุมก็จะกระตุ้นนะครับ ในที่นี้นะครับจะหมายถึงว่านะครับเมื่อซุนกวนยังไม่ได้ออก turn นะครับการเลี่ยงควบคุมนั้นจะยังคงอยู่นะครับแต่เมื่อซุนกวนนะครับออก turn ไปแล้วการเลี่ยงควบคุมก็จะหมดไปนะครับก็จะสามารถถูกควบคุมได้เหมือนเดิมนะครับ และฝ่ายศัตรูทั้งหมดนะครับก็จะได้รับ damage สะสมของเตาหลอมเฟื่องฟูนะครับ 5% สูงสุดนะครับจะไม่เกิน HP สูงสุด 100% ของซุนกวนและเมื่อฝ่ายตนทั้งหมดนะครับได้รับเอฟเฟกต์สถานะผิดปกตินะครับก็จะทำการฟื้นฟูโล่นะครับป้องกันเท่ากับค่า HP สูงสุดของตนเองนะครับ 10% และจะเพิ่มพลังป้องกันนะครับ 10% ให้แก่ตนต่อเนื่อง 2 รอบ ทุกรอบนั้นนะครับจะกระตุ้นสูงสุดได้แค่ 2 ครั้ง เตาหลอมทุกๆการชาร์จ 1 ครั้งนะครับจะเพิ่มพลังโจมตีและป้องกันนะครับ 40% ให้กับฝ่ายตนนะครับขณะเดียวกันนะครับจะลดพลังโจมตีและป้องกันนะครับ 40% ให้กับศัตรูทั้งหมดด้วยนะครับต่อเนื่อง 1 ครั้งนะครับก็คือลดได้แค่ครั้งเดียวนะครับ skill passive ของซุนกวนนี้นะครับจะค่อนข้างที่จะยาวหน่อยนะครับและก็จะซับซ้อนนิดนึงนะครับยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะสรุปท้ายคลิปอีกทีนึงนะครับเดี๋ยวช่วงต่อไปนะครับเราไปดูการออก skill ใน dungeon ดูนะครับว่า skill ของซุนกวนนั้นจะเป็นอย่างไรนะครับ สำหรับในการจัดทีมนั้นนะครับผมก็เอาซุนกวนไว้ตรงกลางด้านหน้านะครับเมื่อเริ่มเกมมานะครับซุนกวนก็จะอัญเชิญเตาหลอมเฟื่องฟูเลยนะครับและจะทำการชาร์จเตาหลอม2ชั้นนะครับ เราก็มาดู buff นะครับที่ซุนกวนได้รับกันนะครับ จะเห็นว่าซุนกวนได้รับนะครับเตาหลอมเฟื่องฟูนะครับได้รับ damage ลดลงเพิ่มเข้าในเตานะครับ และได้รับนะครับจำนวนชั้นเตาหลอมนะครับโบนัสโจมตีและป้องกันเพิ่มจำกัด damage และต้าน debuff เพิ่ม อันนี้ก็เหมือนกันอีกอันหนึ่งนะครับ
ไม่เหลือซาก
ความแค้นกัดกินหัวใจ
จักรพรรดิง่อก๊ก
และเมื่อถึงตาซุนกวนออก skill นะครับซุนกวนก็จะออก skill ท่าไม้ตายออกไปนะครับ ก็จะทำ damage ใส่ศัตรูนะครับและจะทำให้ฝ่ายเรานะครับได้รับพิทักษ์ราชวงศ์นะครับและฝ่ายศัตรูนั้นนะครับก็จะติดสถานะมึนงงด้วยนะครับและก็ติดแผดเผานะครับ และหลังจากนั้นนะครับซุนกวนก็จะทำการชาร์จเตาหลอมเพิ่มเติมนะครับ
จักรพรรดิง่อก๊ก
จะเห็นว่านะครับผมใส่ดาบคิมฮันหงมังกรนะครับให้กับซุนกวนนะครับซุนกวนก็จะออก skill ท่าไม้ตาย2ครั้งนะครับก็จะทำให้การชาร์จเตาหลอมเพิ่มขึ้นอีกนะครับ เราก็มาดู buff ของเพื่อนกันบ้างนะครับว่าเพื่อนในทีมของเราได้ buff อะไรบ้างนะครับ ในส่วนของวีรชนเล้งทองนะครับก็จะได้รับ buff นะครับพิทักษ์ราชวงศ์นะครับตามจำนวนชั้นเตาหลอมเพิ่มโบนัสเลี่ยง damage พลังโจมตีและพลังป้องกันของเอฟเฟกต์ประเภทสถานะผิดปกติ ก็ขอสรุปเลยละกันนะครับ ซุนกวนนั้นนะครับก็จะเป็นตัวทำ damage นะครับทำ damage ในสถานะเผาไหม้นะครับและก็เป็นตัว support ให้กับทีมนะครับซุนกวนนั้นนะครับก็จะมีเตาหลอมเฟื่องฟูนะครับซึ่งก็เป็นอาวุธสำคัญนะครับของซุนกวนนะครับเตาหลอมเฟื่องฟูนั้นนะครับจะมีด้วยกันถึง12ชั้นนะครับความสามารถของเตาหลอมเฟื่องฟูนั้นมีอะไรบ้างนะครับในส่วนการ buff ให้กับซุนกวนเองนั้นนะครับเตาหลอมนั้นนะครับแต่ละชั้นจะสามารถมอบพลังโจมตีนะครับและป้องกันให้กับซุนกวนนะครับและสามารถเลี่ยง damage ให้กับซุนกวนต้านเอฟเฟกต์ประเภทจำกัด damage ต้านเอฟเฟกต์ debuff นะครับและลดค่า damage เอฟเฟกต์สถานะผิดปกตินะครับให้กับซุนกวนและที่ยิ่งไปกว่านั้นนะครับถ้าซุนกวนเกิดตายนะครับในขณะที่เตาหลอมเกิน10ชั้นขึ้นไปแล้วนะครับซุนกวนนั้นจะสามารถฟื้นคืนชีพได้นะครับและจะได้รับนะครับสถานะไร้ศัตรูด้วยนะครับเตาหลอมเฟื่องฟูของซุนกวนนี้นะครับจะได้รับการชาร์จเตาหลอมไปเรื่อยๆเลยนะครับและก็ในขณะที่ชาร์จเตาหลอมนะครับก็จะทำ damage แผดเผาให้กับศัตรูได้ด้วยนะครับ เตาหลอมนี้นะครับก็จะเป็นตัวที่ทำให้สถานะเผาไหม้นะครับแรงขึ้นและการจุดระเบิดก็แรงขึ้นด้วยนะครับจำนวนชั้นของเตาหลอมนั้นก็มีผลนะครับก็คือยิ่งจำนวนชั้นเยอะนะครับการจุดระเบิดและการเผาไหม้จะแรงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับซุนกวนนั้นนะครับในขณะที่ยังไม่ได้ออก turn นะครับจะสามารถมองข้ามควบคุมได้นะครับและสามารถปล่อยท่าไม้ตายเพิ่มได้อีกหนึ่งครั้งนะครับและในการโจมตีนั้นนะครับยังมีโอกาสที่จะติดสถานะมึนงงได้ถึง 20% นะครับในการ buff ของทีมนั้นนะครับก็ยังสามารถเพิ่มพลังโจมตีพลังป้องกันนะครับให้กับเพื่อนในทีมได้ด้วยนะครับและก็ยังสามารถลดพลังโจมตีและลดพลังป้องกันนะครับของฝ่ายศัตรูได้เช่นเดียวกันนะครับสรุปง่ายๆนะครับเตาหลอมเฟื่องฟูนั้นก็เป็นอาวุธของซุนกวนนะครับในการเพิ่ม damage แผดเผาเพิ่มการจุดระเบิดแผดเผาและสามารถส่งเตาหลอมแผดเผานี้นะครับไปให้กับฝ่ายเราก็จะเป็นผลดีกับฝ่ายเรานะครับและถ้าส่งไปให้กับฝ่ายศัตรูก็จะเป็นผลเสียกับฝ่ายศัตรูนะครับผมก็ได้มีตัวอย่างนะครับของการจุดระเบิดแผดเผานะครับใส่กับฝ่ายศัตรูนะครับว่า
แค้นกัดกินหัวใจ
จะรุนแรงขนาดไหนนะครับไปรับชมกันได้เลยนะครับ ก็จะเห็นว่าที่ตัวศัตรูนะครับก็มีการระเบิดแผดเผาเป็นจังหวะจังหวะนะครับ damage ที่ได้รวมๆกันแล้วก็เยอะมากเลยนะครับสำหรับคนที่เล่นสายง่อนั้นนะครับการมีซุนกวนนั้นจะขาดไปไม่ได้เลยนะครับเพราะทำให้การเผาไหม้ของทีมนั้นรุนแรงขึ้นนะครับและซุนกวนนั้นก็เก่งมากด้วยนะครับยังไงนะครับผู้เล่นสายง่อก็สู้ๆกันต่อไปนะครับก็เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้พบกันใหม่ในการรีวิวตัวหน้านะครับไปก่อนนะครับสวัสดีครับ